มาครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ FORD ห้าพัน อาจารย์หลงกันอีกแล้วนะวันนี้ว่างๆก็ มาลงเคลียร์พื้นที่ เป็นป่ารกๆแบบนี้นะครับข้างๆแปลง นี่นะครับมาเคลียร์พื้นที่ข้างคลอง มันจะเป็นป่ารกๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นเนินดินแบบนี้ น่าจะทลายเดินดินลงครับ แล้วก็ เอาป่ารกๆนี่ออก นี่นะครับ นี่เป็นเนินดินสูงๆแบบนี้เลย ข้างๆก็จะเป็นคลอง ตรงนี้ว่างนะครับอาจารย์หลง เพราะว่า ด้วยราคามันสำปะหลังด้วย โอ้ น่าจะปาดดินลงเรื่อยๆ ใช้ผานเจ็ดนะดึงดินลง อ๋อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ